มาเต็มไม่เต็มครับคูณสิบมา ขอเต็มจอได้ไหมรอบนี้ มาดีครับท่านผู้ชม เต็มไม่เต็มครับผมท่านผู้ชม เฮ้บ ผมว่าตัวนี้น่าจะแบบมาเต็มจอยากนะผมว่านะ ไปสองร้อยครับผมชิล โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่เกม Fortune Snake นั่นเองนะครับผมก็ทุนหนึ่งร้อยนะฮะเมื่อวานผมก็ เล่นไปนะก็เสียนะฮะวันนี้ก็จะมาแก้มือดูนะครับผมในทุนหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับผมก็มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมา ลุย let's go นะครับผมท่านผู้ชม auto spin ไปสามสิบหมุนนะครับผม จะจ่ายเราหรือเปล่าวะเนี่ยมาแล้วครับผมเท่าไหร่ห้าบาทนะฮะ ไปต่อครับเฮ้ยโบนัสยังไง โบนัสมาเรียบร้อยครับผมเป็นตัวอะไรนะฮะเอาแล้วครับผม เอาแล้วยังไงนะครับผมเต็มจอหรือเปล่านะฮะ ยังไงครับมา ถ้าตัววายมาเต็มแถวนี้ก็คูณสิบมาแน่นอนนะครับผม เอาแล้วครับผมมายังไง ยังไง เต็มจอไหม โอเคนะฮะคูณสิบไปครับบิ๊กวินไปนะท่านผู้ชมนะครับผม โอ้โห สองร้อยบาท สวยๆนี่ครับผมท่านผู้ชม ก็จะเป็นงูแบบออกแนวแรปเปอร์นะ บ่ได้เป็นแรปเปอร์เดย์ <laughs> มา เฮ้ยยังไง เฮ้ย ใหม่แล้วหรอท่านผู้ชมว้า โอ้โห หวานเจี๊ยบโมเยลดิครับอย่างนี้ ขยันโดดซะด้วย มาเต็มไม่เต็มครับคูณสิบมา ขอเต็มจอได้ไหมรอบนี้ มาดิครับท่านผู้ชม เต็มไม่เต็มครับผมท่านผู้ชม เฮ้บ ผมว่าตัวนี้น่าจะแบบมาเต็มจอยากนะผมว่านะ ไปสองร้อยครับผมชิล เอาเฮ้ย ชา เวอร์แล้วอันนี้เกิน อุ้ยถ้วยทอง มาดิครับท่านผู้ชม เต็มจอไหม เต็มจอไหม เต็มจอไหมท่านผู้ชม เอายังไง เอายังไง เต็มไม่เต็มเต็มมาแล้วครับผมท่านผู้ชม มาไม่เต็มครับผมแต่ดอกนี้มาเน้นๆแน่นอนนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะ สี่ร้อยบาทครับผม หวานเจี๊ยบโมเยล เอาเฮ้ย เวอร์เกม bug บ่นี่ คนดูขยันโดดซะด้วย bug ไหมนี่คนดู เกินต้าน ยังไง อือหือ โคตรเวอร์โคตรเอาโคตรอันตรายอ่ะท่านผู้ชม เอายังไงโอ้โหรอบนี้มาอีกสองร้อยนะฮะ super mega win นะสองร้อยบาท เลยๆกันไปเอ้ย bug ไหมเนี่ยเขาดู เกินอันนี้เวอร์แล้ว โอ้โห เกินไป รอบนี้ซองอังเปามานะครับผมท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเต็มจอไหม มาไม่มามาไม่มา โอ้โหมาแค่สี่ช่องนะท่านผู้ชมนะฮะสี่ช่องเฟี้ยวได้เนี่ยครับผมท่านผู้ชมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ โอ้โหเพิ่มเป็นสองแล้วกันนะ อ้าวเฮ้ยสวยดีครับผม bet สามครับ bet สองครับ ไล่ bet เล่นแล้วทีนี้เอาเฮ้ยยังไงยังไง bet สองผมโอ้ย โอ้ย โดดไม่พักกันเลยทีเดียวนะครับผมท่านผู้ชม ก็มาดิครับท่านผู้ชมโอ้โห หวานเจี๊ยบโมเยล หวานเจี๊ยบโมเยลครับตอนนี้ท่านผู้ชมนะฮะโคตรโหดโคตรปังโคตรอันตรายกันเลยทีเดียวสำหรับ Snake นะฮะ Fortune Snake นะฮะท่านผู้ชมนะครับผมแหม mega win นะฮะ super mega win ไปครับผม คุ้มแน่นอนนะวันนี้นะฮะแก้มือได้เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหหวานเจี๊ยบโมเยล สองร้อยบาทนะครับผมก็ปิดท้ายกันไปแล้วกันนะครับผมสำหรับ combo นี้นะฮะก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคนดูนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ